เขาเป็นเพียงชายหนุ่มที่ถูกดึงดูดด้วยดวงตาสีทองที่ส่องประกายโดยไม่รู้เลยว่าดวงตาคู่นั้นซ่อนร่างของปีศาจแมงมุมแสนสวยที่พร้อมจะพันธนาการหัวใจชวนฟังนิยายเสียงเรื่องใยรักปีศาจแมงมุม บทที่ 1 ความเบื่อหน่ายของอมตะในคฤหาสน์เก่าแก่สไตล์โกธิกที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางป่าลึก อารากเน่ ปีศาจแมงมุมแสนสวยผู้มีชีวิตยืนยาวนับพันปีกำลังนั่งถอนหายใจยาวเหยียดอยู่บนเก้าอี้ผ้าไม้สีดำสนิท ใบหน้าเรียวสวยไร้ที่ติของเธอสะท้อนความเบื่อหน่ายออกมาอย่างชัดเจน ดวงตาสีทองอำพันทอประกายเย็นชาเมื่อมองไปยังกองช่อดอกไม้ที่มนุษย์ชายหนุ่มส่งมาให้แทบทุกวันเบื่อจังเลย ชีวิตอมตะนี่มันน่าเบื่อสิ้นดี อารักเน่พึมพำกับตัวเอง เสียงหวานใสแต่แฝงความเหนื่อยหน่าย พวกมนุษย์นี่ก็เหมือนกันหมด เห็นแต่เปลือกนอก ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา อารักเน่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เธอเบื่อหน่ายกับความรักฉาบฉวยที่มนุษย์มอบให้ ความสวยงามของเธอเป็นเหมือนคำสาป เพราะมันดึงดูดแต่ผู้ชายที่มองเห็นเพียงรูปลักษณ์ภายนอก ไม่เคยมีใครที่มองเห็นถึงหัวใจที่แห้งเหี่ยวของเธอเลยเธอปรารถนาที่จะพบกับรักแท้และความสุขที่แท้จริง แต่ดูเหมือนว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นเพียงความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริงสำหรับปีศาจอมตะอย่างเธอในอีกมุมหนึ่งของเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีและชีวิตชีวาแม็กชายหนุ่มพนักงานบริษัทธรรมดากำลังนั่งหลังขดหลังแข็งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ในออฟฟิศเขาเป็นคนสดใสอบอุ่นและมองโลกในแง่ดีเสมอแม็กทำงานหนักเพื่อเก็บเงินสร้างอนาคตและหลังจากเลิกงานเขาก็ยังทำงานพิเศษด้วยการขับรถรับจ้างในช่วงกลางคืนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็จะเก็บเงินซื้อเครื่องชงกาแฟในฝันได้แล้วแม็กพึมพำกับตัวเองขณะขับรถไปตามถนนที่มืดมิดในยามค่ำคืนเขาไม่รู้เลยว่าคืนนี้โชคชะตาจะพาเขาไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ บทที่ 2 การพบกันริมถนนมืดคืนนั้นฝนตกหนักถนนลื่นและมืดมิดแม็กกำลังขับรถกลับบ้านหลังจากส่งลูกค้าคนสุดท้าย จู่ๆเขาก็เห็นร่างหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนนที่เปลี่ยวร้างท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายเธอสวมชุดราตรีสีดำสนิทที่ดูหรูหราเกินกว่าจะมายืนอยู่ข้างถนนแบบนี้ผมยาวสีดำขลับของเธอเปียกปอนแนบใบหน้าแต่ก็ไม่อาจปกปิดความสวยงามที่สะดุดตาของเธอได้แม็กชะลอรถลงด้วยความกังวลคุณผู้หญิงครับคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับหญิงสาวคนนั้นหันมามองเขาดวงตาคู่สวยสีทองอำพันส่องประกายท่ามกลางความมืดมิดรถฉันเสียเธอตอบเสียงเรียบแม็กเห็นว่าเธอคงต้องการความช่วยเหลือ เขาเป็นคนใจดีและไม่เคยทอดทิ้งใครให้ผมไปส่งไหมครับอารากในลังเลเล็กน้อยเธอไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมนุษย์ที่บริสุทธิ์ใจขนาดนี้มาก่อนส่วนใหญ่ก็มีแต่พวกที่หวังผลประโยชน์จากความสวยของเธอไปที่คฤหาสน์ ที่อยู่สุดถนนเส้นนี้อารักเนกล่าวในที่สุดแม็กพยักหน้าเขาไม่คิดอะไรมากนอกจากว่าเธอคงเป็นคุณหนูผู้ร่ำรวยที่รถเสียกลางทางตลอดทางในรถบรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันแม็กพยายามชวนคุยเพื่อคลายความอึดอัดคุณผู้หญิงครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับอารักเน่เธอตอบสั้นๆผมแม็กครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณอารักเน่แม็กยิ้มอย่างเป็นมิตรอารักเน่แอบมองเขาผ่านกระจกมองหลังแม็กดูเป็นคนธรรมดา ไม่มีท่าทีหวังผลประโยชน์จากเธอเลยแม้แต่น้อยรอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นอย่างประหลาดเมื่อมาถึงคฤหาสน์อารักเน่ลงจากรถโดยไม่พูดอะไรเธอเพียงแค่พยักหน้าให้แม็กเป็นการขอบคุณแล้วเดินเข้าคฤหาสน์ไป แม็กรู้สึกงง แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากนัก บทที่ 3 ลูกค้ารายใหม่ที่แสนประหลาดหลังจากคืนนั้น แม็กก็ได้รับข้อความจากเบอร์แปลกๆ ฉันต้องการให้คุณมาส่งฉันทุกวันแม็กดีใจมากที่เขาจะมีลูกค้าประจำ เขาตอบตกลง เพราะเขาต้องการเงินพิเศษ และเมื่อเขาได้รู้ว่าเป็นอารากเน่ ความดีใจของเขายิ่งเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของแม็กก็เปลี่ยนไป อารักเน่กลายเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของเขา เธอให้เขาไปส่งเธอที่ร้านกาแฟบ้าง ที่สวนสาธารณะบ้าง หรือบางทีก็แค่ขับรถวนไปรอบๆ เมืองโดยไม่มีจุดหมายคุณอารักเน่ครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนดีครับ แม็กถามในเช้าวันหนึ่งไปที่ที่ที่มีมนุษย์เยอะๆ เธอตอบเสียงเรียบแม็กพาเธอไปที่ห้างสรรพสินค้า อารักเน่เดินสำรวจผู้คนด้วยความสนใจ เธอสังเกตพฤติกรรมของมนุษย์อย่างละเอียด ราวกับกำลังศึกษาเผ่าพันธุ์ที่ไม่รู้จักพวกมนุษย์นี่แปลกดีนะ อารักเน่พึมพำพวกเขามีอารมณ์หลากหลายเหลือเกินแม็กยิม นั่นแหละครับเสน่ห์ของมนุษย์ เรามีทั้งความสุข ความเศร้า ความรัก ความโกรธอารักเน่หันมามองเขา ความรัก มันเป็นอย่างไรแม็กชะงักไปเล็กน้อย เขาไม่คิดว่าเธอจะถามคำถามแบบนี้ ความรักก็คือความรู้สึกดีๆที่เรามีให้ใครสักคน อยากอยู่ใกล้เขา อยากดูแลเขา อยากให้เขามีความสุขครับอารักเน่เงียบไป เธอพยายามทำความเข้าใจความหมายของคำว่า ความรักการใช้เวลาอยู่ด้วยกันทำให้แม็กได้เรียนรู้ว่าอารักเน่ไม่ใช่แค่คุณหนูผู้ร่ำรวย แต่เธอเป็นคนแปลกๆที่ดูเหมือนจะไม่เข้าใจโลกของมนุษย์เลยแม้แต่น้อย เธอไม่รู้จักอาหารบางชนิด ไม่เข้าใจมุกตลก และมักจะทำท่าทางประหลาดโดดที่ทำให้แม็กขำได้ตลอดเวลาวันหนึ่ง อารักเน่เห็นแม็กกำลังทานขนมปังปิ้งที่ร้านกาแฟคุณทานอะไรนะ เธอถามด้วยความสนใจขนมปังปิ้งคุณอารักเน่ ลองไหม อร่อยนะ แม็กยื่นขนมปังปิ้งให้เธออารักเน่ลังเล เธอไม่เคยกินอาหารของมนุษย์มาก่อน แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มอบอุ่นของแม็ก เธอก็ตัดสินใจลองชิมอร่อยดีเธอพึมพำแม็กยิ้มกว้างใช่ไหมครับ ผมบอกแล้ว บทที่ 4 คฤหาสน์ปีศาจแม็กเริ่มสงสัยในตัวอารักเน่ เธอไม่เคยพูดถึงครอบครัว ไม่เคยมีเพื่อน และมักจะใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในคฤหาสน์เก่าแก่หลังนั้นวันหนึ่ง แม็กขับรถไปส่งอารักเน่ที่คฤหาสน์ เขาเห็นแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์กำลังไต่กำแพงคฤหาสน์อยู่คุณอารักเน่ครับ นั่นมันแมงมุมอะไรนะครับ ตัวใหญ่มากเลย แม็กอุทานด้วยความตกใจอารักเน่หันไปมอง อ๋อ นั่นเพื่อนฉันเอง เธอตอบเสียงเรียบแม็กอึ้งไป เพื่อนคุณเหรอครับ อารักในหัวเราะเบาๆ ใช่ในขณะเดียวกัน ที่ออฟฟิศของแม็ก เพื่อนร่วมงานของเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขา แม็กดูมีความสุขมากขึ้น และมักจะเหม่อลอยอยู่เสมอแกนี่ช่วงนี้ดูมีความสุขจังเลยนะแม็ก มีแฟนเหรอวะ เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งแซวแม็กหน้าแดงกำเปล่าหรอก แค่มีลูกค้ารายใหญ่เฉยๆลูกค้ารายใหญ่ที่สวยหยาดฟ้าใช่ไหมล่ะ เพื่อนร่วมงานแซวต่อแม็กได้แต่ยิ้มแหยงๆ เขาไม่รู้จะอธิบายเรื่องอารักเน่ให้เพื่อนฟังได้อย่างไร บทที่ 5 ใยแห่งความรู้สึกยิ่งนานวันเข้า ความรู้สึกของอารักเน่ที่มีต่อแม็กก็ยิ่งชัดเจนขึ้น เธอเริ่มรู้สึกถึงความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้เขา และความเศร้าเมื่อต้องจากเขาไป วันหนึ่ง อารักเน่เห็นแม็กกำลังนั่งทำงานพิเศษอยู่ในร้านกาแฟ เขาดูเหนื่อยล้า แต่ก็ยังคงยิ้มให้ลูกค้าเสมออารักเน่เดินเข้าไปหาเขา คุณแม็ก คุณดูเหนื่อยนะแม็กเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยความแปลกใจคุณอารักเน่ คุณมาทำอะไรที่นี่ครับฉันแค่ผ่านมาเธอตอบอย่างตะกุกตะกักคุณควรพักผ่อนบ้างนะแม็กยิ้มไม่เป็นไรครับ ผมต้องทำงานเพื่อความฝันของผมอารักเน่รู้สึกประทับใจในความมุ่งมั่นของแม็ก เธอไม่เคยพบมนุษย์คนไหนที่ทุ่มเทเพื่อความฝันของตัวเองขนาดนี้มาก่อนในคืนนั้น อารักเน่กลับมายังคฤหาสน์เธอรู้สึกถึงความรู้สึกที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน มันคือความรู้สึกที่อยากปกป้อง อยากดูแล และอยากอยู่เคียงข้างแม็กตลอดไปเธอรู้แล้วว่านี่คือ ความรักที่เธอตามหามาตลอดหลายศตวรรษ บทที่ 6 ความจริงที่ถูกซ่อนแม็กเริ่มสงสัยในตัวอารักเน่มากขึ้นเรื่อยๆ เขาเห็นเธอทำเรื่องแปลกๆที่มนุษย์ทั่วไปไม่ทำ การหายตัวไปอย่างรวดเร็ว การปรากฏตัวอย่างกระทันหันทำให้แม็กเริ่มมีความสงสัยอยากรู้จักในตัวอารักเน่เพิ่มขึ้นวันหนึ่ง แม็กตัดสินใจที่จะแอบสะกดรอยตามอารักเน่ เขาเห็นเธอเดินเข้าไปในป่าลึก และหายตัวไปในถ้ำลับแห่งหนึ่งแม็กเดินตามเข้าไปในถ้ำ เขาพบกับห้องลับขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยใยแมงมุมขนาดมหึมา และโครงกระดูกของสัตว์ประหลาดต่างๆ ที่ดูน่ากลัวและแล้ว เขาก็เห็นอารักเน่กำลังยืนอยู่ตรงกลางห้อง ร่างกายของเธอกำลังเปลี่ยนแปลงไป เธอกำลังกลายร่างเป็นแมงมุมตัวใหญ่ยักษ์ที่มีขาแปดข้าง และดวงตาสีทองอำพันที่ส่องประกายเย็นชาแม็กตกใจมาก เขาไม่คิดว่าอารักเน่จะเป็นปีศาจแมงมุมอารักเน่หันมามองเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าคุณเห็นแล้วใช่ไหมแม็กตัวสั่นด้วยความกลัว แต่เมื่อมองเข้าไปในดวงตาของอารักเน่ เขาก็เห็นความเจ็บปวดและความโดดเดี่ยวในนั้นคุณคือปีศาจเหรอครับ แม็กถามด้วยเสียงสั่นเครืออารักเน่พยักหน้า ใช่ ฉันคือปีศาจแมงมุม เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้แม็กฟัง ตั้งแต่การเป็นปีศาจอมตะ ความเบื่อหน่ายในชีวิต และการตามหารักแท้แม็กรู้สึกสับสนและผิดหวัง เขาไม่คิดว่าคนที่เขาตกหลุมรักจะเป็นปีศาจ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงความรักที่เขามีต่อเธอ มันเป็นความรู้สึกที่ขัดแย้งกันในใจของเขา บทที่ 7 การทดสอบแห่งรักแท้ในขณะที่แม็กกำลังพยายามทำความเข้าใจความจริงเกี่ยวกับอารักเน่ ภัยคุกคามจากโลกปีศาจก็เริ่มคืบคลานเข้ามาซาตาน ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยเป็นคู่หมั้นของอารักเน่ปรากฏตัวขึ้น เขาต้องการพาอารักเน่กลับไปยังโลกปีศาจและบังคับให้เธอแต่งงานกับเขาอารักเน่ เจ้าจะไปกับมนุษย์อ่อนแอคนนี้ไม่ได้ ซาตานคำรามเสียงก้องอารักเน่ก้าวเข้ามาบังแม็กไว้ฉันไม่ไปกับแกหรอกซาตาน ฉันรักแม็ก ซาตานหัวเราะเยาะความรักของมนุษย์มันก็แค่เรื่องไร้สาระ เจ้าจะไม่มีวันมีความสุขกับมนุษย์คนนี้หรอก ซาตานโจมตีแม็กอย่างรุนแรง แม็กพยายามต่อสู้ แต่เขาก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ไม่สามารถสู้กับปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้อารักเน่ใช้พลังของเธอในการปกป้องแม็ก เธอสร้างใยแมงมุมขนาดใหญ่เพื่อดักจับซาตาน แต่ซาตานก็สามารถทำลายใยของเธอได้อย่างง่ายดาย เจ้าอ่อนแอลงมากนะอารักเน่ เพราะมนุษย์คนนี้ใช่ไหม ซาตานกล่าวแม็กที่กำลังบาดเจ็บพยายามลุกขึ้นยืนผมไม่สนว่าคุณจะเป็นปีศาจครับอารักเน่ ผมรักคุณ คำพูดของแม็กทำให้พลังของอารักเน่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล เธอไม่เคยรู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อน มันคือพลังของความรัก ที่แท้จริงอารักเน่ใช้พลังของเธอในการสร้างใยแมงมุมที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และสามารถดักจับซาตานไว้ได้ในที่สุดซาตานพยายามดิ้นรน แต่ก็ไม่สามารถหลุดพ้นจากใยของอารักเน่ได้เจ้าจะไม่มีวันได้ตัวอารักเน่ไปหรอกซาตาน แม็กกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังซาตานกรีดร้องด้วยความโกรธแค้น ก่อนที่เขาจะหายตัวไปในความมืดมิด บทที่ 8 ความสุขที่ถักทอหลังจากเหตุการณ์นั้น อารักเน่ตัดสินใจที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอกับแม็ก และใช้ชีวิตร่วมกับเขาในโลกมนุษย์แม็กไม่ได้กลัวอารักเน่เลยแม้แต่น้อย เขารักเธอในสิ่งที่เธอเป็น ไม่ว่าเธอจะเป็นมนุษย์หรือปีศาจอารักเน่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์เก่าแก่ แต่ตอนนี้มันไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว เพราะมีแม็กอยู่เคียงข้างเสมอแม็กยังคงทำงานเป็นพนักงานบริษัทและขับรถรับจ้าง แต่ตอนนี้เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น นั่นคือการสร้างความสุขให้กับอารักเน่อารักเน่ได้เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตแบบมนุษย์ เธอเรียนรู้ที่จะทำอาหาร ดูซีรีส์ และเข้าใจมุกตลกของแม็ก เธอยังคงมีมุมแปลกๆที่ทำให้แม็กขำ แต่เขาก็รักในความแปลกของเธอชีวิตของพวกเขาทั้งคู่เต็มไปด้วยความสุข เสียงหัวเราะ และความรักที่อบอวลไปทั่วคฤหาสน์เก่าแก่ อารักเน่ได้พบกับ รักแท้ และความสุข ที่เธอตามหามาตลอดหลายศตวรรษ มันไม่ใช่ความรักที่หวือหวา แต่เป็นความรักที่อบอุ่น มั่นคง และจริงใจ บทที่ 9 การปรับตัวและโลกที่แตกต่างหลังจากการเผชิญหน้ากับซาตาน อารักเน่และแม็กก็ใช้ชีวิตคู่กันอย่างเปิดเผยมากขึ้น แม้ว่าอารักเน่จะยังคงรักษารูปลักษณ์มนุษย์ไว้เป็นส่วนใหญ่ แต่เธอก็ไม่ได้ปิดบังตัวตนปีศาจของเธอจากแม็กอีกต่อไปการปรับตัวเข้ากับชีวิตมนุษย์ของอารักเน่เต็มไปด้วยเรื่องราวชวนหัว เธอพยายามทำความเข้าใจวัฒนธรรมและธรรมเนียมของมนุษย์ ซึ่งบางครั้งก็นำไปสู่ความเข้าใจผิดที่น่ารักวันหนึ่ง แม็กพาอารักเน่ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นครั้งแรก อารักเน่ตื่นตาตื่นใจกับสินค้ามากมายที่วางเรียงราย นี่คือทำลายเหยื่อ ของมนุษย์หรือ เธอถามด้วยดวงตาสีทองอำพันที่เบิกกว้างแม็กหัวเราะ ไม่ใช่ครับอารักเน่ นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ต เรามาซื้ออาหารกันครับอารักเน่หยิบผักชีขึ้นมาดม นี่คือพืชพิษของพวกเจ้าหรือแม็กได้แต่ส่ายหัวด้วยความเอ็นดู ไม่ใช่ครับ นี่คือผักชี เอาไว้ใส่ในอาหารครับ แม้จะมีความแตกต่างมากมาย แต่แม็กก็อดทนและสอนอารักในทุกอย่างด้วยความรัก เขาพาเธอไปดูหนัง ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ และไปทานอาหารอร่อยๆในร้านต่างๆ อารักเนเองก็เรียนรู้ที่จะเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ และเริ่มรู้สึกผูกพันกับโลกของมนุษย์มากขึ้นเธอยังคงรักษามิตรภาพกับแมงมุมยักษ์ในคฤหาสน์ของเธอ ซึ่งบางครั้งก็แอบโผล่มาทักทายแม็กทำให้แม็กต้องตกใจอยู่เสมอคุณอารักเนี่ยครับ บอกเพื่อนคุณด้วยนะครับว่าอย่ามาโผล่ตอนผมกำลังทานข้าว แม็กบ่นเมื่อแมงมุมตัวใหญ่โผล่หน้ามาทักทายเขาขณะที่เขากำลังทานอาหารเช้าอารักเน่หัวเราะ เขาก็แค่อยากทักทายคุณเอง ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แม็กได้เห็นมุมที่อ่อนโยนและเปราะบางของปีศาจแมงมุมที่เขาไม่เคยคาดคิด ส่วนอารักเน่ก็ได้สัมผัสถึงความรักที่บริสุทธิ์และอบอุ่นจากมนุษย์ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้พบเจอ บทส่งท้ายยารักนิรันดร์เรื่องราวของปีศาจแมงมุมแสนสวยกับหนุ่มมนุษย์แสนอบอุ่นกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้านเล็กๆ ใกล้คฤหาสน์ของอารักเน่ ผู้คนต่างพากันสงสัยในความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่ก็ไม่มีใครรู้ความจริงทั้งหมดอารักเน่และแม็กใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขเรื่องราวของพวกเขายังคงลึกลับไปตลอดกาล ขอบคุณที่เข้ามาฟังนิยายเสียงในวันนี้ถ้าคุณชอบนิยายเสียงแฟนตาซีอย่าลืมกดติดตาม อ่านให้ฟัง Channel Read ไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ มีนิยายแนวแฟนตาซีมหัศจรรย์ให้คุณได้ฟังทุกสัปดาห์